ลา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  เรียบร้อย
เธอช่วยเทให้ฉันด้วยได้ไหม
แน่นอน เธอแน่ใจนะว่าเข้าใจทั้งหมดแล้ว
ใช่ ฉันรู้จัก challenge นี้ดี เธอต้องหมุนวงล้อ แล้วก็ตกแต่งมัฟฟินของเธอด้วยอะไรก็ตามที่ได้
งั้นก็เริ่มกันเลยหมุนหมุนหมุนโอ้ฉันตื่นเต้นจัง
<laughs> อ่าฮะ อะไรนะ
รับไปสิจ๊ะ
ไร้สาระตุ๊กตากับเค้กเข้ากันไม่ได้สักหน่อย
เธอก็แค่ไม่รู้จักวิธีจับคู่สองอย่างเท่านั้นเองมาเถอะฉันจะทำให้ดู
อะไรนะฟังดูน่าสนใจดีนี่
ไงคะทุกคนวันนี้เราจะมาทำอะไรที่พิเศษสุดๆกันนะฉันพนันเลยว่าพวกคุณก็ไม่รู้ว่าผสมตุ๊กตากับเค้กเข้าด้วยกันได้ยังไงแต่โชคดีที่แซมมี่และฉันจะทำทุกอย่างให้พวกคุณดูเองพูดถึงแซมมี่ฉันไม่ได้ยินเสียงเขามาพักใหญ่แล้วนะแซมมี่เธออยู่ไหนนะ
น้ำตาลวานิลาและกลิ่นวานิลาไข่แต่จะใช้ทำอะไรล่ะ
ส่วนประกอบพื้นฐานไงคุณเมือกที่รัก
เฮ้ย
ขั้นแรกเราต้องอบเค้กก่อนแล้วของพวกนี้ก็คือวัตถุดิบที่ต้องใช้ไง
แต่ฉันนึกว่าเราแค่จะตกแต่งมัฟฟินกันซะอีก
โอ้ทีนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงยังไม่กินเข้าไปอย่างที่เห็นตุ๊กตาตัวใหญ่กว่ามัฟฟินของเธอมากเราก็เลยต้องการเค้กชิ้นใหญ่มากๆ
งั้นฉันจะกินตอนนี้เลยนะ
<laughs> ตามสบายเลยมัฟฟินอันเล็กๆไม่ทำให้ใครเดือดร้อนหรอกทุกคนอย่างที่พวกคุณอาจเดากันได้ว่าเค้กในอนาคตของเราจะหน้าตาเหมือนกระโปรงสุ่มโอ้ฉันอยากเห็นผลลัพธ์จนทนไม่ไหวแล้วพนันได้เลยว่าต้องยอดเยี่ยมมาก
เธอรู้ไหมว่าต้องทำอะไรต่อใช่แล้วทำฐานไงเราจะผสมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน
เยี่ยมทีนี้เราก็ต้องร่อนแป้งกันสักนิดเพื่อให้เนื้อเค้กนุ่มฟูขึ้นแซมมี่เธอช่วยเอาแป้งมาให้ฉันทีได้ไหมจ๊ะ
สู่อากาศเปลี่ยนแล้วตอนนี้มีเมฆมากและมีโอกาสจะตกลงมาเป็นฝนแป้ง
โอ้แซมมี่เธอลืมกฎสำคัญในการทำอาหารแล้วหรอห้ามจามใส่ถุงแป้งนะ
ฉันไม่รู้ว่าเป็นงี้ได้ไงนี่นาฉันก็แค่อยากดูว่ายังมีแป้งเหลืออีกแค่ไหนแล้วจากนั้นก็ เธอดูเอาเองแล้วกัน
ทุกคนเราไม่จำเป็นต้องใช้แป้งเยอะมากนะขอให้ผู้ใหญ่ช่วยคุณได้เพราะเราไม่อยากให้แป้งของเราหนาเกินไป
สู้อย่าลืมผงฟูล่ะเอานี่
โอ้ใช่แล้วเธอมาทันเวลาพอดีเหมือนเคยเลยนะแซมมี่ และก็ใส่ลงไป ที่เราต้องทำก็มีแค่เติมเกลือลงไปแต่ระวังอย่าใส่เยอะไปนะ ทีนี้ก็ได้เวลาออกกำลังกายข้อมือกันอีกแล้วมาเร่งความเร็วกัน
เธอเดาออกไหมว่ามีอะไรอยู่ในเหยือกนี้ มันมีสีขาวแต่ไม่ใช่น้ำตาล เหลวแต่ไม่ใช่น้ำ
นมจืดไงล่ะ ที่จริงนะทุกคนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราทำเค้กกัน มีวิดีโอทำอาหารอยู่บนช่องของเราเพียบเลย
พวกคุณเคยเห็นเค้กรูปหม้อสุดสยองไหม หรือเค้ก impostor size big จาก Among Us ล่ะ
ฉันแนะนำอย่างมากให้ไปดูกันเพื่อหาแรงบันดาลใจนะ เราเกือบจะเสร็จแล้วล่ะค่ะทุกคน สุดท้ายก็คือเติมช็อกโกแลตชิพลงไป
เดี๋ยวสู้รอก่อน
ฮะ
ฉันควรดูแลส่วนนี้เอง เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว ระวังหน่อย ส่วนผสมนี่สำคัญมากนะ แล้วก็ลงไปเลย ไม่มีคำว่าช็อกโกแลตมากเกินไปหรอก สู้ระหว่างที่ฉันยุ่งอยู่ เธอช่วยอุ่นเตาไว้ที่ 180 องศาให้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้เธอเป็นเจ้านายแล้วเหรอ โอเค
เราต้องอบ sponge cake ของเรานาน 45 นาทีนะ แต่ทุกคน พวกคุณควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยด้วย เพราะเตาอบหนาร้อนมาก
ไม่งั้นจะถูกลวกได้ง่ายๆเลยนะ เฮ้คุณเชฟคะทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ พิมพ์เค้กรูปวงกลมเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเรา เพราะเราต้องทำเป็นรูปกระโปรง
แล้วเราจะรออะไรล่ะ ลงมือกันเลย เลือกยากจัง
แซมมี่เธอทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะรำลึกถึงเจ้าหญิงดิสนีย์อีกรอบหรือไง
ซูซี่เค้กแสนสวยแบบนี้ก็ต้องหน้าตาเหมือนเจ้าหญิงสิ แต่ฉันยังเลือกไม่ได้เลยว่าจะเป็นใครดี
เอาง่ายมากให้ฉันช่วยเธอนะ เจ้าหญิงเงือกนี่ใช้ไม่ได้หางของเธอสวยมากก็จริงแต่มันไม่ใช่กระโปรง โพคาฮอนทัสก็เป็นตัวเลือกที่ดีแต่เธอไม่ชอบกระโปรงซูมดังนั้นตัวเลือกของเราก็ชัดเจนมาก
โอเค ตอนนี้ฉันสามารถเริ่มออกแบบเค้กได้แล้ว และเค้กก็ใกล้สุกแล้วด้วย
ซึ่งหมายความว่าเราต้องรีบและทำ frosting กันได้แล้วพูดกันตรงๆนะมันเป็นขั้นตอนโปรดเวลาอบขนมของฉันเลยขั้นตอนแรกคือช็อกโกแลตเราจะใช้เวทมนต์อบขนมกันแต่ทุกคนพวกคุณเอาไปละลายในไมโครเวฟได้นะเยี่ยมเราจะกลับมาจัดการอันนี้ทีหลัง ขั้นตอนที่2ก็คือตีเนยแซมมี่เชื่อมือฉันกับงานประเภทนี้เสมอแล้วพวกคุณก็ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยได้ด้วยนะ
ซูฉันเจอนมข้นหวานที่ยังไม่ได้เปิดใช้เลย เธอช่วยจัดการ frosting โดยไม่มีฉันก่อนได้ไหม ฉันจะไปพักจิบชาสักหน่อย
อย่าเพิ่งรีบค่ะคุณเราต้องใช้นมนั่นทำเค้กของเรานะ
ฉันทำอะไรตามใจในบ้านหลังนี้ไม่ได้สักอย่าง
เธอก็รู้ว่าไม่จริงสักหน่อยแต่ว่าบางทีเธอก็ต้องรอเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดต่างหากเชื่อฉันเถอะมันจะต้องคุ้มค่าแน่นอน
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษเราจะเติมช็อกโกแลตที่ละลายไว้กันแล้ว
แซมมี่ถ้าฉันเข้าใจถูกต้องเธออยากทำเองใช่ไหม
ไม่ฉันจะให้เกียรติเธอเป็นคนทำแต่ฉันจะแสดงวิธีให้เธอดูเองช่วยมาตรงนี้หน่อย
<laughs> โอ้คุณแซมมี่โอเมือกเอ้ยจินตนาการสุดล้นของเธอนี้ทำให้ฉันยิ้มได้เสมอ เรื่องที่เหลือที่เราต้องทำตอนนี้นะทุกคนก็คือผสมช็อกโกแลตให้เข้ากันดี
ขั้นตอนการทำเสร็จสมบูรณ์
ต้องขอบคุณเธอเลยนะแซมมี่เธอทำงานชี้เป้าได้ยอดเยี่ยมมาก <laughs>
มันเป็นภารกิจของฉันนี่นาไม่อย่างนั้นใครจะตรวจดูว่าเค้กโอเคหมดทุกอย่างแล้วล่ะ
ที่จริงฉันคิดว่ามีคนอยากอาสาอีกเยอะเลยนะ ลองดูนี้สิทุกคนเราได้ frosting แสนสวยกันแล้วนะ
ซูเธอได้ยินหรือเปล่าเวลาหมดแล้วนะเราต้องรีบเอาเค้กออกจากเตาอบกันเร็วเข้า
โอเคโอเคไปแล้วค่ะไม่ต้องตะโกนก็ได้
ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนกันนะเราจะกลับมาในอีก1 นาทีขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตกแต่งฉันตื่นเต้นจังเลย
ทุกคนในที่สุดเราก็เริ่มจะประกอบเค้กกันแล้วนะแต่ก่อนอื่นเลย นี่แหละใช้เลยเราต้องใช้ตัว sponge เค้ก3ชิ้นก็พอแล้วนะแล้วก็นะทุกคนอย่าลืมทำช่องไว้ใส่ตุ๊กตาด้านในด้วยล่ะ มาเริ่มกันเลยเราต้องพยายามเกลี่ย frosting ให้เสมอกันนะ
ทำขั้นตอนนี้กันให้สุดฝีมือเลยนะทุกคนและขอความช่วยเหลือได้เสมอ
แล้วก็มาถึงชั้นที่2เยี่ยมแล้วก็ frosting มาใช้เวทมนต์กัน ฮึบ เสร็จเรียบร้อย เราเอาชิ้นรูปครึ่งวงกลมนี้ไว้ด้านบนสุดเพื่อให้ดูเหมือนกระโปรงยิ่งขึ้นนะ ทีนี้เราก็ต้องทำให้รูปทรงสมบูรณ์ด้วยการตัดขอบออก ทุกคนระวังเวลาใช้ของมีคมนะ มีดเนี่ยไม่ใช่ของเล่นดังนั้นขอให้ผู้ใหญ่ช่วยได้ตามสบายเลย
สู เหลือ frosting อีกเป็นชามเลยฉันขอเอาไปได้ไหม
เอาแซมมี่เรายังต้องใช้อีกหวังว่าเธอจะยังไม่ได้กินมันหมดนะ
เพิ่งเริ่มกินเองแต่ถ้ามีเวลาให้ฉันละก็
ที่บิดาพาช่วยด้วยฉันต้องรีบทำตรงนี้แล้วทุกคน ว่าแต่แซมมี่ออกแบบชุดกระโปรงไปถึงไหนแล้วล่ะ
ทุกอย่างราบรื่นดีกระโปรงของเธอมีผ้าซ้อนกันหลายชั้นมากเราต้องทำซ้ำไปซ้ำมา
โอเคฉันทำได้มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอกนะ แปลกจริงฉันจำได้ว่าคลี่น้ำตาลฟองดองเอาไว้แล้วนี่นา แซมมี่เธอทำฉันตกใจนะ ฉันไม่ชินกับการแกล้งของเขาเอาเสียเลย อย่าให้เป็นคลื่นนะทุกคนทำทุกอย่างให้เรียบร้อยสวยงาม ตรงชายยาวๆดูดีแล้วแต่ครั้งนี้เราจะทำให้เหมือนภาพ original ดังนั้นต้องตัดออกนะ
ซูเธอทำอะไรของเธอเธอปิดส่วนที่เจาะรูไว้แล้วตุ๊กตาจะเข้าไปได้ยังไง
อย่าตระหนกไปเลยนะแซมมี่ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนเห็นไหมไม่มีปัญหา
โอเคท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญกันแล้วรัวกลองได้เลย
นี่จะต้องออกมาสุดยอดแน่และก็พอดีเป๊ะเบลเธอดูดีมากเลย
แล้วต่อไปอะไรล่ะ
เราก็ต้องทำกระโปรงให้เสร็จนะสิ ฉันหวังว่าพวกคุณไม่ได้คิดว่าเราจะปล่อยไว้แบบนี้หรอกนะ ทุกคนพวกคุณควรทำทุกอย่างที่เริ่มไว้ให้เสร็จเรียบร้อยกันนะ และหลังจากนั้นถึงจะไปต่อกันที่ขั้นตอนถัดไปได้
อย่าลืมถุงมือของเธอล่ะ จะได้ช่วยให้ลุคโดยรวมสมบูรณ์
ขอบใจจ้ะแซมมี่ นี่นะ ระวังหน่อย
ดูดีเลย แต่ยังขาดอะไรไปสักอย่าง
เธอพูดเรื่องอะไรน่ะ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย
ฉันนึกออกแล้ว เพียงผู้ติดตามจงมา
ว้าวแซมมี่มันสุดยอดมากเลย
ทุกคนไปดูความอลังการของเค้กของเราให้ทั่วทุกมุมกันอีกทีดีไหม
มาแล้ว โอ้เรารอคอยช่วงเวลานี้กันมานานมากๆเลย
ใช่แล้วบอกได้เลย
แซมมี่เธอไม่รู้สึกผิดกับการกินเค้กที่สวยขนาดนี้บ้างเลยหรอ
ฉันก็รู้สึกนะ แต่ฉันอยากชิมมากกว่า
โอเค เอานี้จ้า
ขอบใจนะ ฉันจะกินของฉันแล้วนะ
ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นของฉัน มาชิมกันเถอะ ไหนที่สุด อร่อยจัง
อร่อยมากสูแล้วฉันก็กินไปแค่ชิ้นเดียวอยู่นะ
ฉันเข้าใจเธอนะแซมมี่ ให้กินแบบไม่หยุดยังได้เลย
ทุกคนกดไลค์ให้เราหน่อยนะ ถ้าพวกคุณอยากให้เราทำเค้กเพิ่มอีก แล้วพวกคุณต้องไปลองทำเองที่บ้านด้วยล่ะ ของรักของข้า
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามช่องของเรากันนะ แล้วพบกันเร็วๆนี้
บ๊ายบายเพื่อนๆที่รักทุกคน